วันนี้รีบมากๆเลยครับ เพราะทาง ผู้จัดการแจ้งมาว่าออดิตจะเข้า บังเอิญมา ช้าไปนิดนึง ก็เลยรีบๆหน่อย แต่ว่าใกล้จะถึงแล้วครับ หวังว่าเขาคงไม่ถึงก่อนเรา <laughs> วันไหนมาเช้า ก็ไม่มีใครมาตรวจ วันไหนมาสายจะดวงดีเลยมีคนมาตรวจครับเพื่อนๆ ไหนก็รีบซิ่งมาเลย รถก็ พอวิ่งได้ทำความเร็วได้ไม่ถึงกับเยอะมาก ทิ้งระยะห่างกันได้อยู่ แต่ก็วิ่งตามกฎหมายกำหนดนะครับเพื่อนๆปลอดภัยไว้ก่อน ค่อยๆไป ใกล้จะถึงแล้วเราก็ออกซ้ายไว้ก่อน นี่ก็จะมี รถเจ้าหน้าที่นะครับ น่าจะไปทำภารกิจ มาเป็นขบวนเลย หลายคันอยู่ ส่วนทางเราก็ค่อยๆไปใกล้จะถึงแล้ว หวังว่าจะถึงก่อน เจ้าหน้าที่จะมาตรวจ หน้าร้านนะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ท้องฟ้า แจ่มใสดี แต่ช่วงกลางคืน เย็นๆเนี่ย ก็จะมีฝนมานะครับ ช่วงนี้นะครับ ตามพยากรณ์เขาบอกมา ออกซ้ายไว้ก่อน เราก็ไปเลี้ยวไฟแดงข้างหน้าเนาะ สถานที่ทำงานเรา พอถึงที่ ทำงานแล้วก็อุ่นใจครับเพื่อนๆ มาถึงตรงนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ